มาอีกแล้วครับกับ Accord ที่วัยรุ่นต้องชอบครับ คันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยครับ เป็น Honda Accord ครับ เป็น 1.5 Turbo ตัว EL นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่มาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวเทอร์โบของเขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มี LED ให้นะครับ มีไฟ daylight ให้นะครับผมแต่ยังไม่มี Honda Sensing ให้นะครับตัวนี้มาดูด้านข้างกันนะครับผมของเขาเป็นล้อแม็กนะครับ TC 105X นะครับมี half link สีส้มให้ด้วยรัดด้วยยาง Michelin Pilot นะครับผมโอ้โหและคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วใส่โช้คสลัด Headlight S-Spec ให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็บอกได้เลยว่าปรับได้ 32 ระดับก็นุ่มแข็งก็แล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับได้มาดูด้านข้างกันนะครับไฟเลี้ยวไฟกระจกมีให้ lane watch กล้องมุมซ้ายให้ด้ามจับเป็น keyless เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ซิ่งๆเนาะกันสาดก็ไม่ติดมาให้นะครับดูภายในของเขาเป็นภายในสีดำนะฮะเบาะสีดำเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมก็สวยๆเลยอันนี้แล้วก็มีตัดลายไม้เล็กๆน้อยๆนะครับไล่มาดูด้านหลังกันนะครับผมโอ้โหฝั่งคนนั่งก็สำคัญเหมือนกันนะฮะเบาะตึงๆไม่มีรอยยับเลยนะครับผมมีแอร์หลังให้ด้วยและแวะดูโครงสร้างด้านหลังสักนิดนึงนะฮะรอยที่จากโรงงานยังอยู่ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับผมก็สบายใจได้นะครับของเรามี warranty เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ผ่านศูนย์ Honda ให้สูงสุด 2 ปีเต็มๆเลยนะครับผมด้านหลังของเขาก็ตัว Accord Turbo ก็หล่อๆอย่างนี้เลยวัยรุ่นต้องชอบนะครับอ่ะมาดูอุปกรณ์ยางอะไหล่กันนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นโช้คอัพแล้วสามารถพับเบาะได้นะครับโอเคมาดูยางอะไหล่ปุ๊บนี่เป็นยางอะไหล่แล้วนะครับแล้วก็มีแม่แรงให้ด้วยนะครับผมก็คันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 บาทเท่านั้นครับหรือว่าใครตั้งงบดาวน์สักหน่อยนะค่างวดก็จะลดลงไปสมมติดาวน์ 100,000 บาทค่างวดก็จะลดลงไป 2,000 บาทก็เหลือผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาทนะครับมาดูด้านข้างกันแล้วมาดูฝั่งคนขับกันนะครับผมนี่คันนี้บอกกันเลยว่าสวยจริงๆสวยสดงดงามขออนุญาตนั่งแล้วกันวัยรุ่นนะเข้าไปนะแบบว่ามันเปรียบเทียบกับ Civic FE ได้เลยตัวเทอร์โบคันนี้โอเคเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 5,559 กิโลเท่านั้นครับผม หน้าจอสามารถเชื่อมแอปต่อ Apple CarPlay ได้เลยแบบไร้สายแล้วนะครับเกียร์ออโต้มีกล้องถอยให้ปรับได้ 3 ระดับนะครับผมมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีโหมดสปอร์ตให้เล่นแล้ว paddle shift มีให้เล่นแล้วครับบวกลบความเร็วมีให้นะครับผมก็ Memory Seat ตรงนี้ก็มีให้นะครับกระจกออโต้2บานนะครับก็มีไฟตรงนี้ให้ด้วยโอ้คันนี้สวยว่ะอ่ะดูหน้าๆอีกนิดนึงนะครับผมก่อนที่ไปดูห้องเครื่องนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเรียง dot ชัดเจนแบบนี้เลยสบายใจได้นะครับออกรถกับเรานะครับคือมี warranty เครื่องยนต์เครื่องเกียร์อีกและยังไม่พอนะครับยังมีบัตรเติมน้ำมันให้อีก 1 ปีเต็มให้ลูกค้าไปเที่ยวไปช็อปได้อย่างสบายใจเลยนะครับอ่ะนี่ห้องเครื่องของเขาเป็นโช้คอัพเรียบร้อยครับเครื่อง 1,500 Earth Dream L15 อย่างนี้ก็หล่อๆเลยเป็น 1,500 เทอร์โบนะครับผมนี่มีโช้คอัพของ H-Drive S-Spec ด้วยนะครับก็หล่อๆเลยนะครับคันนี้นะบอกได้เลยต้องให้ทันนะครับแล้วเหลือคันเทอร์โบคันเดียวแล้วนะครับใครอยากได้คันนี้ทักมาผมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดใจกดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากน้องคนนี้ไว้ด้วยครับอยู่ไม่นานแน่นอนจัดทรงหล่อๆอย่างนี้ครับ